ฮัลโหล test สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Palworld นะครับผม ซึ่งเป็นเกมที่กำลังดังในช่วงนี้เลยนะฮะ คือเปิดตัวมาเนี่ยไม่กี่วันเนี่ย ยอดขายเนี่ยทะลุไปมากกว่า 500 ล้านชุดแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็คือเกมนี้เนี่ยตอนแรกผมก็กะว่าจะไม่เล่นแหละ เพราะว่ามันเกมมันเหมือนเกมโปเกมอนเกินไปอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็แบบเอามาปูยีปูยำอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบเกมโปเกมอนมากนะครับตั้งแต่ผมสมัยเด็กๆเลยนะฮะ แต่คราวนี้คือ ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับผมซึ่งมันเป็นเกมที่ตอนนี้กำลังโด่งดังด้วยผมก็เลยอยากจะลองเข้ามาเล่นดูนะครับว่าการที่มีโปเกมอนหรือตัวอะไรที่ไม่คล้ายโปเกมอนเนี่ยเอามายิงปืนเอามาทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ในเรื่องของข่าวเช้าเนี่ยตอนนี้ก็กำลัง ถกเถียงกันว่าเหมือนโปเกมอนเกินไปหรือเปล่าก๊อปปี้เกินไปหรือเปล่าก๊อปปี้กันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะฮะก็อันนี้ผมจะไม่สนใจนะครับก็แค่อ่านผ่านๆก็พอว่าอยากรู้เหมือนกันว่าเกมนี้ในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับผม ปูนินเนี่ยจะเล่นอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะคือไม่ต้องถามผมเหมือนกันโอเคอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมเลยดีกว่าเราจะไปดูนะครับว่าในเกมนี้เนี่ยมันจะสนุกสักแค่ไหนแล้วก็มีอะไรที่เราน่าสนใจหรือเปล่าโอเคครับ let's go โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าอยู่ในสร้างตัวละครแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปทำการสร้างตัวละครสักครู่นะครับผมแล้วก็ไปเจอกันในเกมเลย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ <laughs> น่ารักอ่ะ โอเค ลื่นเป็ดเลย นะครับเฮ้ยตอนวิ่งมี stamina ด้วยท่านผู้ชม เนินเขา ลมหวน ลมหวน เล่นไงวะ เก็บกิ่งไม้ที่ตกอยู่หรือตัดไม้เพื่อเก็บไม้ เก็บกิ่งตก เก็บโอเค แล้วก็ เปิดเมนูตั้งค่าเกมใช้ ESC ตรวจดูคู่มือการเอาชีวิตรอด ควบคุมคีย์บอร์ด ตัว Q ไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วกันกดตัว B เปิดเมนูสร้างใช้ เฮ้ย นี่ <coughs> ดูสิ กดค้างไว้เพื่อสร้าง สร้างอย่างนี้เลยเหรอ ถ้าสร้างของไว้ใหญ่น่าจะปวดมือตายหาเลยนะ เปิดหน้าต่างเทคโนโลยีจากเมนูเกมและปลดล็อกพาสเฟีย ไหนวะ มาคม เปิดอะไรแล้วเนี่ย เปิดหน้าต่างเทคโนโลยีจากเมนู เทคโนโลยีจากเมนูเกม ปลดล็อก teleport เฮ้ยเกมนี้มี teleport ด้วย เจ๋ง กดตัว Q ทำไมมือมันใหญ่ไง <laughs> เปิดหน้าต่างเทคโนโลยีจากเมนูเกมมันเปิดตรงไหนวะ อ๋อนี่เหรอ อ๋อเรียนรู้ เฮ้ยทำไมเหมือน ARK จังวะท่านผู้ชมตรงเนี้ย เหมือน ARK เลยต้องเรียนรู้เอา รู้เลยอ่ะ เขาไฟเหรอไฟได้เหรอ เรื่องต้องเรียนรู้ทั้งหมด อันนี้ ก็ สร้างพาร์ทเฟีย สร้างพาร์ท แอบก็ได้นี่หว่า สร้างเก็บของ สร้าง เฟีย ต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ เศษพลาสเตียมไม้แล้วก็หิน กูจะไปหาเศษอันนั้นจากที่ไหนจ๊ะท่านผู้ชม หินมันเก็บตรงไหนวะอ๋อนี่ไง โอ้ เอามือต่อยหินวะทุกคน ไง อันไหนดีอันนี้อะไรล่ะอันนี้คบเพลิงคบเพลิงเดี๋ยวนะคบเพลิงใช้หินด้วยเหรอ งั้นเอาอันนี้มาหนึ่ง ไม้ แล้ว กด F ค้างมาทำงาน ตัวทุกอย่างต้องทำ handmade หมดเลยนะฮะเนี่ยอ่าฮะ ได้มาแล้วทุบหินเลย ของโคตรดี โอเคเก็บ ตอนนี้หินอีกโอเค ได้ละทุบหิน อ่าฮะ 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 อ๋อนี่ไง เศษพาเดียม ก็คือเราต้องมีที่ขุดหินก่อน ขุดให้หมดขุดให้หมดขุดให้หมดเอ้ย3แล้ว ขุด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  สวัสดีน้อนขอตีหน่อยได้ไหม ขอตีน้อนหน่อยได้ไหมขอตีน้อนหน่อยได้ไหม เรียบร้อย ตอนนี้คือน้อนตายเหรอ ได้เนื้อกับขนแกะมา คือน้อนดูเหมือนไม่ตายนะ ผมได้เนื้อได้อะไรมาเหมือนอาร์คเลย เนี่ยเห็นไหมมาดูน่ารักนะผมว่า ตอนตายดูน่ารักเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปทำภารกิจเราต่อดีกว่า เนี่ยน้อนไม่ตายคือน้อนแค่สลบเฉยๆ ใช่ไหม เออใช่น้อนแค่สลบเฉยๆแหละโอ้โหมันดูน่ารักมากเลยนะผู้ชมสร้างต่อ สร้างหนึ่งลูกนะแล้วสร้างยกขึ้นมาข้างบนไปวะเนี่ย แล้วเก็บจึงสร้างเรียบร้อยแล้วแล้วกด Q กด Q เพื่อขว้างสเฟียร์และจับพาส ที่อ่อนแอสามารถจับได้ง่ายอ๋อไอ้ลูกฟ้านี่คือมันเอาไว้สำหรับจับโปเกมอนนี่เองเอ้ยไม่ใช่ดิจับพวกมอนนี่เองฮะเราจะไม่เรียกว่าโปเกมอนนะครับเพราะว่า มันไม่ได้ ไม่ใช่เกมโปเกมอนนะครับมันคือ เกมอื่น <laughs> ผมว่ามันก็ดีนะที่ว่า ไม่คือไม่มีหลอดอะใช่ไหมผมคิดเองหรือเปล่าแต่ว่าผมไม่เห็นหลอดที่แบบว่าใช้ไปแล้วของพังนะผมว่าไม่มีนะ ว่าแบบนี้มันดีนะจะได้ไม่ต้องสร้างบ่อยจะได้ไม่ต้อง พะวงว่าแบบเอ้ยของมันจะพังหรือเปล่าอะไรเงี้ยอุ้ยขวานเท่จัด คือขวานมันเหมือนไม่ใช่ขวานตัดไม้อะ <laughs> ขวานมันก็เท่เลย เดี๋ยวเรา ได้5ลูกไป ตามเลย5ลูกโอเคตอนนี้เราก็ได้มา5ลูกละมา ไป6ลูกอ่ะเรามี6ลูกเอาไม้หมด <laughs> เดี๋ยวไม้ขอตัดไม้ก่อนโอเคตอนนี้เราก็ โจมตีพาสเพื่อ ทำให้อ่อนแอและใช้คิวเพื่อโยนโอเค เดี๋ยวเราจะไปจับพาสกันมีตัวอะไรน่าจับบ้างเนี่ยนอกจากไอ้น้องขนปุยเนี่ยโอ้ข้างล่างนี่พาสมาเต็มเลย เอาสั้นๆเอาพาสมาแล้วกันนะผมแยกง่ายดิ เนี่ย อิมพาเดียม เนี่ยอุ้ย นี่ไง เอา แล้วกดอะไรวะ กด what ใช่ไหม หรือว่าแค่อ่อนแออย่างเดียว <laughs> กินเอาไปดูอ้าน้องตกน้ำเอาหายไปเลย what นี่ตี เฮ้ยเสียงร้องเมื่อกี้เป็นเสียงแมวด้วย ไงโอ้โห สุดจัด โอ้โหแล้วคือแบบ คือจะไม่ ให้เขาว่าก๊อปได้ไงว่าแม่งทำเกือบเหมือนโปเกมอนแทบทุกอย่างเลยท่านผู้ชม กด E เพื่อเรียก <laughs> โอ้ shit ออกไปสู้กับมัน เออนั่นแหละเออนั่นแหละ <laughs> โอ้สุดยอด กด3เลข3กับเลข1อ๋อโอเค <laughs> เดินตีคนรักเลยท่านผู้ชม <laughs> ไหนดูซิภารกิจต่อไปคืออะไรสร้างกล่องพลาสบนพื้นที่ว่างจากนั้นเพื่อที่ราบข้างจะกลายเป็น ฐานของคุณ สร้างกล่องพาสเหรอ กล่องพาสสร้างตรงไหนวะเนี่ย กล่องพาสนี่ไงกล่องพาส สร้างตรงชั้นไหนเอ่ย ต้อง กว้างแค่ไหนวะตัวนี้เหรอ สร้างเลยแล้วกัน เก็บเพื่อสร้าง ผมว่าถ้าสร้างชิ้นใหญ่เนี่ยน่าจะกดกันยาวกดกันจะปวดนิ้วอ่ะ โอเค การโปเกมอน ฮิวเอ้ยกำลังเอ้ยฮิวเลือดได้ฮะเหมือนเจ๊จอยนะฮิวเจ๊จอย นี่ไง นะคนงานตัดไม้ <laughs> กดแท็บเพื่อเปิดช่องเก็บของและกดเพื่อกินอาหาร และขจัดความหิว คืออิหยังวะ โภชนาการ15อ๋อกินได้ กิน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  ยิงไงวะเนี่ยไปสอนด้วยอะไรวะเนี่ยเช็ดแต้มก่อน เฮ้ย ของชีตั้ง500เนี่ย ความเร็วในการทำงาน น้ำหนักเพิ่มน้ำหนักไปก่อนเลยอันดับแรกแล้วมันคนเล่นเยอะชอบ <laughs> จะทำไงวันนี้ <laughs> อ่ะอัปเกรดตรงนี้ก่อน เฮ้ย อ๋อเหมือนอาร์คเลยมันแต้มเหมือนอาร์คนะครับผมเพิ่งเห็นนี่เห็นไหม กดแท็บเพื่อเปิดช่องเก็บของ โอ้ยหิวโอ้ยหิวหิวหิวแล้วเมื่อกี้จะ อ๋อโอเค <laughs> กดคลิกขวาแล้วก็มันจะขึ้นชื่อให้เรากดเลยผมก็ไม่ได้อ่านไม่ได้อะไร แต่ตอนนี้ผมหนาวมาก สร้าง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  ผมต้องสร้าง อ๋อผิด กด EQ ได้นี่หว่า ต้องสร้างบ้านก่อนสร้างบ้านก่อนสร้างบ้านสร้างบ้าน โอ้ยแล้วมืดตึ๊บมองไม่เห็นเลย โอเค อันนี้ผมก็สร้างบ้านเพื่ออยู่ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือเกมนี้ที่ผมเล่นมาเนี่ยก็ผมบอกได้เลยว่า สนุกนะครับผม สนุกแล้วก็เล่นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ ออกแนวออกเอาชีวิตรอดนะครับเหมือน ARK เลยนะครับ เล่นเหมือน ARK เลยก็คือฟาร์มเวลเก็บเวลหาของจากมอนอะไรพวกนี้เนี่ยฮะก็เหมือนกันเปี๊ยบเลยนะครับผมก็ไม่ต่างมากเท่าไหร่แต่ว่าเกมนี้เนี่ยไม่ได้กินสเปคมากนะครับสำหรับคนที่มีสเปคคอมกากๆก็สามารถปรับสูงสุดแล้วเล่นได้นะครับผม โอเคนะฮะก็เดี๋ยวทีนี้เนี่ยผมก็จะทำการเล่น ส่วนตัวนะครับผมก็คือเล่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยคือถ้าเล่นเนี่ยเล่นเอาเนื้อเรื่องเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะก็เล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยสนุกที่สุดแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยว part นี้นะครับผมก็ขอจบไปเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ หรือใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับคนละ1ติ๊กเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้GS POPPY bye ก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้านะครับ